ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ที่ กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่9นะครับที่ผมปู่เนียรคนเมืองพะเยานะครับ ได้ทำขึ้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้กับพระสมเด็จทั้ง3ยุคนะครับ คือ ผมชอบ สมเด็จ เป็นกรณีพิเศษนะครับศึกษามาตั้งแต่ อายุ 20 ต้นๆนะครับตอนนี้ก็เกือบ60 แล้วนะครับ ผมศึกษา ทั้งประวัติศาสตร์ ค้นคว้าทางการสร้างความเป็นไปมานะครับก็ท้ายต้องเอา ระบบวิทยาศาสตร์ มาช่วยในการศึกษา พระ สุดท้ายต้องเป็นสากลนะครับสากลที่ ทั่วโลกยอมรับได้นะครับพระสมเด็จ พุทธจารย์โตท่านสร้างพระ มาหลายพิมพ์หลายยุคนะครับ อันนี้ตามศึกษา ผม ครอบครองมาก็ 40 กว่าปีนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระ หรือว่าเป็นยุคต้นนะครับพิมพ์ทรงเป็นยุคแรกนะครับ เมื่อก่อน ศึกษาใหม่ๆนะครับผมเอาไปหาเซียนหมดนะครับไปบอกว่า เก่าเกินไปนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเก่าเกินไปยังไงนะครับพระสมเด็จองค์นี้เก่าเกินไป เขาจะเอาพิมพ์ทรงที่กำหนดขึ้น5แม่พิมพ์นะครับบางครั้งท่านสมเด็จท่านสร้างมา100 กว่าปีใครก็ไม่รู้นะครับแต่เราต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์นะครับเอาดวงนี้นะครับองค์นี้ ถึง พระอายุ100 กว่าปีนะครับพิมพ์ทรงก็คือสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับ เดี๋ยวจะมีให้ดูว่าที่เซียนเขายอมรับ ตามพิมพ์ทรงนั้นเป็นแบบไหนนะครับพิมพ์นี้ ครับเป็น ยุคแรกๆของท่านนะครับ มวลสารนี่ในองค์พระนี่อัดแน่นนะครับ ครับเป็นไซขึ้นตรงนี้ ผมล้างนะครับพระผมมีพระผมชอบล้างนะครับองค์ก็เสียหายแต่ยาวน้ำมะนาว เยอะแช่ไว้ล้างนะครับมันกัด ของพระนะครับกัดถึงเนื้อพระนะครับองค์นี้เห็นไหมครับ มวลสารนะครับอัดแน่นนะครับแต่เสียดายองค์นี้หักครึ่งนะครับผมพอดี10 กว่าปีก่อนนะทำหักเมื่อก่อนเอาพระซ้อนกันทับกันนะครับ องค์นี้มีประวัติคมมันมานะครับใส่พระสมเด็จ ท่านไม่ต้องกลัวตายโหงนะครับพระสมเด็จของท่านมีพุทธคุณสูงมากนะครับ พระสมเด็จของพระพุทธจารย์โตนั้น ท่านสร้างมาหลายยุค นะครับแล้วก็หลายพิมพ์ทรงนะครับแต่มีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ยอมรับพิมพ์ทรงที่เป็นพระแท้นะพระแท้ต้องพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับท่านเห็นพระองค์นี้ไหมครับนี่มวลสาร ที่พระเศียรท่านนะครับเห็นไหมครับมีโพรงมีเม็ด มี เหมือนกับ ส่องดูใกล้เหมือนกับมีอะไรทุกอย่างในพระเศียรที่เป็นหลุมลึกอยู่ข้างในนะครับ แต่องค์นี้เป็นถ้าเป็น ตามเซนก็เป็น ยุคกลางนะครับ ยุคกลางแต่องค์นี้มีเอกลักษณ์นะครับท่านเห็นไหม มีเห็นเส้น ข้างๆนะครับเส้นมีเส้นแซมข้างแล้วก็องค์นี้ ด้านในมวลสารอัดแน่นนะครับเราส่องดูเหมือนกับ กระเบื้อง ที่อัดได้ใสๆนะครับข้างในเป็นมวลสารนะครับที่ดูข้างๆนะครับข้างนี้จะเป็น เส้นวาสนานะครับองค์นี้ แต่องค์นี้พลิกด้านหลังมาบินปลายหน่อยนะครับแล้วก็มวลสารนี้องค์นี้จะ มีมวลสารหลากหลายนะครับแต่ จะเป็นสีน้ำตาล นะเยอะนะครับองค์นี้นะครับ สีแดงก็มี ไม่กี่จุดนะครับสีแดงที่ว่า เป็นพระ ซุ้มกอบทผสมนะครับตามตำรานะครับ องค์นี้ตามศึกษาของผมนั้น ถือว่าเป็นยุคกลางนะครับที่ช่างหลวงทำแบบพิมพ์ให้นะครับ ท่านเห็นนะครับ มวลสารข้างในนั่นนะครับเม็ดสีน้ำตาลเยอะแล้วก็ที่บินนี้ ก็ สันนิษฐานยังไม่รู้ว่าเม็ดอะไรนะครับเม็ดเดียวท่านดูเม็ดแดงนะครับเม็ดแดงก็มีไม่กี่จุดนะครับที่ผมชี้นะครับนี่ เม็ดแดงนี่จะ ไม่ว่าองค์ไหนนะครับจะออกสีเดียวกันนะครับไม่รู้ว่าเป็นพระซุ้มกอตามตำราที่เขาศึกษาไว้หรือเปล่านะเพราะว่า จริงๆพระซุ้มกอก็มีหลากหลายสีนะครับแต่เม็ดแดงในพระสมเด็จนี้ จะ เป็นสีเดียวกันนะครับไม่ว่าองค์ไหนนะครับ ครับขอให้ท่าน ศึกษา ในใช้ความจริงเป็นหลักนะครับดูพระสมเด็จอย่าเข้าข้างตัวเองนะครับเอาจะไปดูพิมพ์ทรงที่เป๊ะๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูพิมพ์ทรงถ้าพิมพ์นี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์มาตรฐานที่ เซียนเขากำหนดมานะครับ แต่พิมพ์นี้องค์นี้ เป็นพระปลอมนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเอาเข้าเครื่องวิทยาศาสตร์นะครับ ระบบสากลต้องยอมรับนะครับนี่เราดูที่ บิน ปลายนะครับเนี่ยข้างในเนื้อพระนะครับมวลสารเนาะอัดเต็มนะครับ แต่ไม่เยอะขนาดนั้นนะครับมวลสารไม่ใช่พระสมเด็จไม่ใช่จะมีแต่มวลสารเต็มหมดไม่ใช่นะครับเป็นปูนเปลือกหอยเป็นหลักนะครับปูนเปลือกหอยทั้งมีทั้งปูนสุกและปูนดิบนะครับ ดูนี่ครับเม็ด ดูนี่ดูเม็ด แดงนะครับที่ว่าเป็นเม็ดพระซุ้มกอนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกัน เกือบทุกองค์นะครับที่มีนะครับ นี่ว่าเป็นพระ ยุคกลางของท่านนะครับ โดยการ แกะบล็อกแม่พิมพ์โดย ช่างหลวงนะครับ ครับดูอีกองค์นะครับพระนี้เป็นพิมพ์ทรงมาตรฐานนะครับ นี่ครับ นี่ผมล้างไม่รู้กี่เที่ยวนะครับ ล้างเอาลักออกนะครับ พิมพ์นี้ ไม่ได้มีพระกันหรือหูข้างเดียวครับนี่เห็นทั้งสองข้างองค์นี้เป็นพระที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ที่เคยพบมานะครับผม เช่ามามัน เกือบ40 ปีนะครับตอนนั้น ผมเช่าพระมากจะเป็นหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ เป็นผู้ที่เคารพนับถือนะครับผมชอบพระสมเด็จ และเคารพศรัทธา เลื่อมใสศรัทธาในพระสมเด็จ เป็นชีวิตจิตใจนะครับ นี่ครับดูด้านหน้าด้านหลังนะครับลักออกยังไม่หมดนะครับ พระองค์นี้ครับ ครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงที่ตามเซียนมาตรฐานเขากำหนดมาถึงจะมาตรฐานนี้ครับ ตั้งองค์ไว้20 ล้าน30 ล้าน เขาไม่เช่าของเราหรอกครับ องค์นี้เช่าอยู่จะเช่าอยู่ แต่ไม่แพงบอกว่าเอาไว้ศึกษานะครับจริงๆองค์นี้เป็นสุดยอดนะครับ เห็นซุ้มม้วนนะครับ ซุ้มม้วนอะไรอ่ะฝั่งซ้ายมือของเราที่เห็นอยู่นี้นะครับ จะหนาใหญ่นะครับ แล้วก็ นี่เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับ เกศทะลุซุ้มนี้เห็นประกันท่านครับ จะเห็นทั้งสองข้าง ใบหน้าผลมะตูมนะครับ เกศเอียงนิดๆนะครับ นี่เป็นพิมพ์ที่ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ เอาลักออก ล้างลักออกก็ฝัง ลักก็ฝังอยู่ข้างในอยู่นะครับ องค์นี้ ไม่ค่อยได้ยังไม่ได้ใช้นะครับ มวลสารยังไม่เปิดแต่ส่องดูแล้ว ข้างในอัดแน่นด้วยมวลสารนะครับ แล้วก็ ผิวที่ลักปกปิดอยู่จะ แตกรอยสังคโลกเป็นรากผักชีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นรอยอ้ารอยนะครับ แค่เป็นเอากล้องส่องดูก็เป็น รอยแตกรากผักชี แล้วก็ จะมีแคนไซต์ขึ้นมาทับรอยนะครับ เห็นเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ นี่คือพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มยุคปลายนะครับ ก็ ศึกษาพระ ผมค้นคว้านะครับ ผมศึกษาทั้งประวัติศาสตร์ที่เขาจารึกไว้แล้วก็ มาวิเคราะห์มาคำนวณนะครับ ใช้หลักวิทยาศาสตร์ เข้าเครื่อง นะครับ นี่ครับดูพระสามองค์นี้นะครับ นี่ยุคต้น ยุคกลางยุคปลายนะครับ พระแท้ย่อมมีพุทธคุณนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่9นะครับ ของผมนะครับพอดี ได้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็ ทำคลิปแบบบ้านๆง่ายๆนะครับบางครั้งอาจมีข้อผิดพลาด ภาพไม่ชัด ไม่ถูกใจไงก็ ขออภัยท่านด้วยนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปต่อไปคลิปนี้เป็นคลิปที่9นะครับ พระแท้ย่อมมีทุกคุณนะครับ อย่างน้อยก็จะเปิดแบ่งปันกันแล้วนะครับ พระแท้ ใครไม่ต้องกำหนดนะครับ พระแท้แท้ที่องค์พระนะครับ ขอให้บารมีขององค์สมเด็จพระจันทร์โตคุ้มครองทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมแล้วก็ ความคิดของท่านกับผมอาจจะคนจะแตกต่างกันไปก็ไม่ว่ากันนะครับ เราต้องยอมรับ ครับความคิด ต่างคนต่างศึกษานะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ผมปู่เนียรคนเมืองพะเยา สวัสดีครับผม